สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณจิ๋วนะคะ หรือพูดอีกอย่างนะคะว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปลกใบมะขามนะคะ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ปีพ.ศ. 2565 เนื้อลงยาค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท จะเห็นว่าองค์พระมีความสูงน้อยกว่าเหรียญ10 บาทไปพอสมควรนะคะ ซึ่งเพราะว่าเป็นองค์จิ๋วๆนะคะ เป็นปลกใบมะขามนั่นเองค่ะ เป็นพิมพ์ของปลกใบมะขาม เพียงแต่ว่าไม่มีพระนาคปกนะคะ เป็นเหรียญใบมะขาม ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ